ประธานในพิธีมาจุดธูปเทียนนะคะ ขอความกรุณาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านลุกขึ้นและพนมมือนะคะ เพื่อเป็นการ ร่วมกราบ
บูชาพระรัตนตรัย
บูชาพระรัตนตรัยไปพร้อมกับประธานนะคะ
ครับลุกขึ้นยืนตรงส่วนท่านผู้ที่
สำหรับ นับถือศาสนาอื่นนะคะอาจจะยืนสงบนิ่งนะคะ
ครับผม ครับผม
หลังจากที่ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียน บูชารัตนตรัยแล้วนะคะ ท่านก็จะไปหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะ เพื่อถวายความเคารพ
ครับผมถวายคำนับต่อ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ค่ะจากนั้น
หลังจากนั้นท่านประธานก็จะกล่าวคำถวายราชสดุดีนะครับเมื่อจบด้วยคำว่า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะนะครับ ทางฝ่ายพิธีการก็จะขึ้นเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาซึ่งก็
เราจะร่วมร้องเพลงเพื่อร้องเพลงพร้อมกันนะคะ
ครับผม ครับเปล่งเสียงให้ดัง
เปล่งเสียงให้ดังกล้องนะคะ
ครับผม
ตรงนี้ไม่ไกลจากศิริราชมากนะ
ครับผม
คิดว่าสัญญาณเสียงของเราสัญญาณใจของเราคงไปถึงพระองค์นะคะ
ครับผม คงถึงพระองค์ท่านแน่นอน
ค่ะเสร็จจากนั้นก็จะเป็น
เป็น หัวหน้ากลุ่มงานกิจกรรมชุมชนนะครับคุณนิกรเวชภูมิท่านก็จะมากล่าวรายงาน
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ท่านประธานก็จะกล่าวเปิด เป็นอันเสร็จพิธี นะครับ พิธีการในเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ นะครับกำหนดการคร่าวๆนะครับ
ก็อีกครั้งนะคะ เมื่อประธานกล่าวถวายราชสดุดีเสร็จสิ้นด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะนะคะ ประธานพิธีก็จะเราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาเสร็จนะคะ ประธานก็จะเดินไปที่โพเดียม ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็นั่งลงนะคะ ก็จะเป็นเข้าสู่พิธีการเปิดเป็นทางการนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีนะคะ นายจักราวุฒิสิริฟองนุกูลนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติประจำศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะ ได้มาเป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และถวายความราชสดุดีค่ะ